การเกิดใหม่ของ เดอะ การ์เดียน ตอนที่ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า การค้นคว้าครั้งใหม่และการพัฒนาโครซีฟบีสต์ ในคืนนี้บังเอิญว่ามีปาร์ตี้คริสต์มาสที่มหาลัยตอนกลางคืน ฉางเย่เลยพาสาวๆไปยังมหาลัยเพื่อเยี่ยมดิสเลอร์ ยิ่งเยอะยิ่งสนุกถูกไหม ด้วยความประสบผลสำเร็จของฉางเย่ตอนนี้ เขาถือว่าเป็นบุคคลทรงเกียรติของมหาลัย เมื่อไหร่ก็ตามที่ครบรอบ สิบ ปีหรือ ห้า ปี ฉางเย่จะถูกเชิญเข้าไปร่วมด้วยเสมอ นี่ก็มากกว่า สอง ปีแล้วที่ฉางเย่จบมา ฉางเย่เดินไปตามทางจัดงาน เขาจำได้ว่าเขาเดินอยู่คนเดียวตลอดในตอนที่อยู่มหาลัย ตอนนี้เขามีสาวๆมากมายรอบๆ อีกอย่างสาวๆเองก็สวยด้วย ชีวิตของเขานั้นได้เปลี่ยนไปมากๆตั้งแต่เขาออกจากมหาลัยมา เขายังไม่เชื่อถึงความต่างของอดีตกับตอนนี้เลยด้วยซ้ำ มันต่างกันราวกับโลกและสวรรค์ เนื่องจากฉางเย่ก็ได้มาที่นี่แล้ว เขาเลยตัดสินใจไปสานสัมพันธ์กับยูหลี่ต่อ เพราะการที่เขาหายไปจากสายตาของฟรอสต์ไนท์และลิตเติ้ลสโนว์มากกว่าชั่วโมง สองสาวเลยคอยเอาแต่ถามว่าเขาหายไปไหนมา นี่เขาใช้เวลาเป็นชั่วโมงเพื่อเข้าห้องน้ำเลยเหรอ ตอนกลางคืนมันก็เป็นธรรมดาที่จะมีสาวสวยมากมายในงาน แต่ละคนก็มีความสวยของตัวเอง แต่เขาก็ยังไม่เห็นใครสวยเท่ากับลิตเติ้ลสโนว์และฟรอสต์ไนท์ สาวๆที่เขาเห็นนั้นได้คะแนนไปแค่เจ็ดหรือไม่ก็แปด เต็มสิบเนี่ย ฉางเย่มีอาหารตาให้ดูตลอดทั้งคืน ทันใดนั้นลิตเติ้ลสโนว์ก็เดินไปหยิกที่เอวของฉางเย่จนเขาร้องออกมา ยายปีศาจเนี่ยไม่รู้เลยสักนิดว่าเขาไม่ได้คิดอะไรเลย เขาแค่ดูเป็นอาหารตาก็เท่านั้น ถ้าเขาอยากจะเป็นเพลย์บอยจริงๆ มันก็มีเลขาสาวสวยเจ็ดคนอยู่ที่ออฟฟิศของเขาแล้ว ในช่วงคืนนั้นไม่มีใครล็อกอินกลับเข้าไปในเกมเลย พวกเขาน่ะใช้เวลาในคืนนั้นเพื่อพักผ่อนกันทั้งคืน ในวันที่สอง ทุกคนได้ล็อกอินกลับเข้าไปในเกมหลังจากที่ตื่นขึ้นมา หลังจากนั้นก็เดินหน้าต่อเข้าไปยังโรกุต้าแคสเซิล หลังจากพักผ่อนมาอย่างดีแล้ว ทุกคนดูเหมือนที่จะดูสดชื่นกันยิ่งกว่าเดิม ไม่เหมือนกับเมื่อวานที่เดินอย่างกับซอมบี้ พวกเขาดูเหมือนจะมีไฟในตอนที่ฆ่ามอนสเตอร์ในวันนี้ หืม ต้องขอบคุณรางวัลเลเวลบวกสองที่ผู้เล่นเข้ามาในโรกุต้าแคสเซิลกันหลายคน ผู้เล่นจำนวนมากเพิ่งจะเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบ รางวัลที่พวกนั้นได้ทำให้พวกเขาเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบและสูงกว่านั้น ผู้เล่นบางคนก็ยากที่จะแย่งบอสจากคนอื่นมาได้ หรือทำ quest บางอย่างไม่สำเร็จ แต่พวกเขาก็ยังมาด้วย เพราะอยากเห็นว่าตัวเองจะโชคดีพอที่จะได้อุปกรณ์ระดับ Holy มาหรือไม่ อุปกรณ์ระดับ Holy นั้นยังคงหายากอยู่ แม้แต่ Lone Desert Smoke เองก็ยังมีแค่ สี่สิบ ชิ้น ผู้เล่นทั่วไปน่ะไม่มีโอกาสได้เลยสักชิ้นในตอนนี้ หนึ่งวัน สองวัน สามวันผ่านไป เวลานั้นผ่านไปอย่างช้าๆ มอนสเตอร์ส่วนมากในปราสาทเองก็โดนฆ่าไปแล้ว เขตตรงนี้ก็มีขึ้นมาเพื่อให้เติมเต็มเงื่อนไขของ quest ดังนั้น มอนสเตอร์ในที่นี้จึงไม่เกิดมาในทุกๆห้าชั่วโมง เหมือนกับมอนสเตอร์ระดับสูงอื่นๆที่อยู่นอกเขตนี้ ตราบใดที่ผู้เล่นฆ่ามอนสเตอร์ได้หมด บอสก็จะเกิดขึ้นมา ในตอนที่ปาร์ตี้จัดการเคลียร์ quest และส่ง quest เสร็จ เขตตรงนี้จะหายไปเอง ก็อย่างที่ quest อธิบายไว้ เขตนี้น่ะมีไว้เพื่อวางระเบิด แต่ถ้าไม่มีใครเคลียร์ quest และส่ง quest ในหนึ่งเดือน มอนสเตอร์ในเขตนี้จะกลับมาเกิดใหม่ มันจะเปิดโอกาสให้ปาร์ตี้อื่นได้มีโอกาสในการเคลียร์ quest เพราะจำนวนปาร์ตี้ที่เข้ามาในเขตนี้มีมากพอ จึงไม่มีมอนสเตอร์หลงเหลืออยู่เลยในวันที่ห้า ในตอนที่มอนสเตอร์ตัวสุดท้ายถูกฆ่า สัตว์อสูรที่ตัวสูงกว่าร้อยเมตรก็โผล่ออกมา มันมีตัวยาวกว่าร้อยเมตรด้วย ร่างกายขนาดใหญ่ของมันนั้น พอๆกับภูเขาขนาดย่อม ร่างกายของมันใหญ่กว่าตึกที่อยู่ภายในปราสาทนี้อีก มันมีชื่อว่า Newly Researched and Developed Corrosive Beast Level หนึ่งร้อยแปดสิบ เอช พี หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้าน Defense หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ Melee Attack หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบแปด ถึง สองแสนเก้าพันสามร้อยเก้าสิบแปด skill ที่หนึ่ง Strong Hydrochloric Acid ยิง Hydrochloric Acid เข้าใส่ทุกเป้าหมายที่อยู่ระยะ ห้าสิบ เมตร เป้าหมายจะได้รับผลของ Strong Hydrochloric Acid สาม ชั้น แต่ละชั้นนั้นจะทำ damage สองหมื่น ในทุกๆ สาม วินาที หนึ่ง ชั้นนั้นจะหายไปในทุกๆ สิบห้า วินาที skill ที่สอง Strong Nitric Acid ทำ damage หนึ่งหมื่น ใส่ทุกเป้าหมายที่อยู่ในระยะ ห้าสิบ เมตร ในทุกๆ สาม วินาที เป็นเวลา สิบห้า วินาที ถ้าเป้าหมายมี Strong Hydrochloric Acid สาม ชั้นอยู่ เอฟเฟกต์นั้นจะเปลี่ยนไปเป็น Nitric Acid Hydrochloric Reaction และทำ damage สามแสน ใส่เป้าหมาย skill ที่สาม Bone Spike ทำ damage กายภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่เป้าหมาย skill ที่สี่ Spectre Build ฟื้นฟูเลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ สามสิบ วินาที ปริมาณเลือดที่ฟื้นฟูไม่ได้รับผลมาจากเอฟเฟกต์ใดๆ บันทึก อาวุธสงครามที่พวกวิญญาณร้ายพัฒนาขึ้นมา เพราะจำนวนของมอนสเตอร์นั้นหายาก อาวุธนี้จึงไม่สามารถสร้างเป็นกองทัพขนาดใหญ่ได้ ในตอนที่บอสตัวนี้เกิด ทั้งปราสาทก็โดนผนึกโดยกำแพงอากาศ ผู้เล่นที่อยู่ด้านนอกนั้นเข้ามาไม่ได้ นี่คือมาตรฐานความปลอดภัยที่ผู้พัฒนาได้ทำขึ้นมา พวกเขาต้องการกันไม่ให้ผู้เล่นมาเอาเปรียบคนอื่นๆที่ทำงานอย่างหนักเพื่อฆ่าบอส ผู้เล่นบางคนจะเอาเปรียบคนอื่นๆโดยรอในตอนที่เลือดของบอสเหลือน้อย ในตอนที่บอสกำลังจะตาย ผู้เล่นเหล่านั้นจะเข้ามาแย่งฆ่าบอสและชิงของไป แต่ผู้เล่นที่ฉลาดน่ะประมาทไม่ได้ ในการต่อสู้กับบอสก่อนหน้านี้ ตอนที่ผู้เล่นกำลังสู้กับ Spiritual Beast King มีผู้เล่นบางคนอยากใช้แผนวางระเบิดผู้เล่น และมันก็ได้ผลด้วย แผนนี้คือปล่อยให้ผู้เล่นส่วนมากในปาร์ตี้ออฟไลน์ไปก่อน มีแค่ไม่กี่คนอยู่ดูการต่อสู้ ในตอนที่บอสจะตาย คนเหล่านั้นก็จะบอกเพื่อนตัวเองให้กลับเข้ามา ด้วยการทำแบบนั้นเป็นการเก็บแรงเอาไว้แล้วเข้าไปสู้ทีหลัง แต่ดูเหมือนว่าพวกนั้นได้ประมาทความฉลาดของคนออกแบบเกินไป คนที่พยายามใช้แผนนั้นไม่นานก็โดนวาร์ปออกไป พวกเขาคงได้แต่โทษตัวเองที่ทำแบบนั้น ถ้าแผนแบบนี้ใช้ได้ที่ไหนก็ได้ที่ต้องการ ผู้เล่นส่วนมากก็จะใช้แผนนี้กัน ถ้าแผนที่ใช้ได้ผลคือ ผู้เล่นก็สามารถตั้งปาร์ตี้ หนึ่งพัน คนเข้าไปใน dungeon ห้าสิบ คนได้ พวกเขาแค่ให้ผู้เล่น เก้าร้อยห้าสิบ คนออฟไลน์ไปก่อน ในตอนที่ผู้เล่นคนหนึ่งใน dungeon ตาย พวกเขาค่อยให้คนที่เหลือ login มาแทน มันดูเกินไปหน่อย เพราะผู้เล่นนั้นสามารถท้าทายบอสใน dungeon โดยได้เปรียบเรื่องจำนวน เมื่อดูๆแล้วในตอนนี้บอสตัวนี้ก็ไม่ได้ฆ่ายากเลย ถ้าปาร์ตี้ระดับ top มาสู้ด้วย ไม่เหมือนกับแมทเชเวนที่ซึ่งเป็นบอสโลก มันต้องใช้ผู้เล่นเข้ามารุมเพื่อที่จะฆ่าบอสลง บอสตัวนี้น่ะจัดการได้ โดยผู้เล่นที่แข็งแกร่ง สิบ คนที่ซึ่งใช้ skill แปลงร่าง ดังนั้นการฆ่าบอสตัวนี้ก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญสุด เรื่องสำคัญสุดก็คือกำจัดเป้าหมายในขณะที่มีกำแพงอากาศอยู่ ทันใดนั้นเอง การต่อสู้อันยุ่งเหยิงก็เริ่มต้นขึ้น เสี้ยวพริบตา ผู้เล่นเป็นร้อยๆคนก็ร้องออกมาเพราะโดนฆ่า พวกนั้นถูกเปลี่ยนเป็นลำแสงก่อนที่จะถูกส่งกลับไปที่สุสาน อีกอย่าง เพราะกำแพงอากาศทำให้ผู้เล่นที่โดนฆ่านั้น ได้แต่เลือกไปเกิดที่สุสานเท่านั้น ไม่งั้นก็ต้องรอจนกว่าบอสจะตาย แล้วค่อยวิ่งกลับมาที่ศพของตัวเองได้ ฉางเย่ได้รวมทั้งสองปาร์ตี้เป็นหนึ่งเดียว ดังนั้นเขาและอีกทีมจึงรวมพลังกัน ยี่สิบ คน เริ่มจัดการคู่ต่อสู้ด้วย ใครก็ตามที่จะมาฆ่าบอส ก็น่าจะต้องผ่านผู้เล่นจำนวนมากไป ก่อนที่จะไปหาบอสได้ ไม่มีใครในสนามรบจะยอมคนอื่นง่ายๆหรอก มีแค่คนงี่เง่าเท่านั้นที่จะยืนอยู่เฉยๆ และปล่อยให้คนอื่นไปจัดการบอส อีกอย่าง พวกคนที่ไม่สนการต่อสู้นี้ก็สามารถใช้วาร์ปออกไปได้เช่นกัน บางปาร์ตี้ได้ลองดูแล้วก็ได้ตายลงไป บางปาร์ตี้ก็ระวังตัวสุดๆ พวกเขาไปรวมตัวกันที่ปราสาทหลัก ในขณะเดียวกัน พวกนั้นก็ยังซ่อนตัวตามตึกในปราสาทรอบๆด้วย พวกเขาหวังว่าจะสามารถพุ่งออกมาและเอาเปรียบคนอื่นๆที่สู้กันอยู่ ในตอนที่วิกฤตได้ แน่นอนว่าบอสน่ะไม่ได้อ่อนแอเลยสักนิด เพราะไม่มีใครเข้ามาในรายชื่อความโกรธของบอส บอสก็เริ่มปลดปล่อยการโจมตีใส่ผู้เล่นแบบสุ่มๆ บอสนั้นจะใช้ Strong Hydrochloric Acid ออกมาในทุกๆนาที ในขณะที่มันจะใช้ Strong Nitric Acid ออกมาในทุกๆ สิบห้า วินาที พูดโดยทางทฤษฎีแล้ว ผู้เล่นจะต้องโดน Nitric Acid Hydrochloric Reaction ในทุกๆนาทีที่ผ่านไป ไม่ใช่ว่าทุกคนจะรับ damage สามแสน และยังคงยืนอยู่ได้อย่างกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผู้เล่นในสนามรบนั้นต้องรับมือทั้งการ พี วี พี และ damage จากการโจมตีของบอส ระดับความเครียดนั้นมหาศาลเลยก็ว่าได้ ผู้เล่นต่างก็ใช้ skill แปลงร่างกันออกมาทีละคน เมื่อการต่อสู้ดำเนินต่อไปเรื่อยๆ มันคงจะถือว่าโง่ ถ้าจะเก็บ skill ไว้ในเวลาแบบนี้ ถ้าพวกเขาเก็บ skill เอาไว้ พวกเขาคงโดนผู้เล่นคนอื่นฆ่าเอาแน่ๆ ด้วยการโดนโจมตีจากทั้งสองฝั่ง จำนวนผู้เสียชีวิตก็เริ่มเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ผู้เล่นโดนฆ่าในทุกๆวินาทีที่ผ่านไป พวกเขาถูกเปลี่ยนเป็นลำแสงก่อนจะกลับไปยังสุสาน มันใช้เวลาไม่นานก่อนที่จะเหลือแต่ผู้เล่นระดับท็อปอยู่ในสนามรบ ยกตัวอย่างเช่น Lone Desert Smoke Hell Family และ Land of Savages ที่ซึ่งยังคงยืนอยู่ในสนามรบได้ ปาร์ตี้ส่วนมากนั้นได้ร่วมมือกันเพื่อที่จะจัดการปาร์ตี้อื่นๆที่มีพลังมากกว่าตัวเอง ในตอนที่ศัตรูเลวร้ายที่สุดตายไปแล้ว การร่วมมือกันนั้นก็เป็นอันจบและหันมาต่อสู้กันเองจนกว่าจะรู้ผล การต่อสู้อันดุเดือดนั้นเกิดขึ้นทุกมุมของสนามรบ พวกปาร์ตี้ที่อ่อนแอนั้นโดนกำจัดไปทีละอัน ในบรรดาปาร์ตี้ที่แข็งแกร่งมักจะมีคนแข็งแกร่งกว่าเสมอ แม้แต่ปาร์ตี้ระดับท็อปอย่าง Dark Palace และ Paragon เองก็ยังโดนกำจัดไปด้วย Lone Desert Smoke และ Crimson Rage นั้นจัดการยื้อไว้ได้จนกระทั่งจบการต่อสู้ เพราะแบบนั้นฉางเย่เองก็ต้องจ่ายไปอย่างหนัก เขาถึงกับยอมให้ Crimson Rage เป็นคนจบ quest นี้ และพวกเขาเป็นคนเก็บของนอกจากอุปกรณ์ที่ drop ลงมา อันที่จริง quest นี้นะให้รางวัลผู้เล่นโดยค่า Mastery Point ห้าร้อย หน่วย แม้ว่าฉางเย่จะรู้สึกปวดหัวที่ยอมยก quest ให้กับคนอื่น แต่เขาคงได้ประโยชน์มากกว่านี้ถ้าบอสนั้น drop Forbidden Scroll หรือหนังสือ skill ดีๆมา จริงๆ แล้ว Crimson Rage นั้นสามารถฆ่าบอสได้อย่างง่ายๆ โดยการที่ปาร์ตี้ที่แข็งแกร่งสองกลุ่มร่วมมือกัน พวกเขาก็ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงก็ฆ่าบอสลงได้ แต่บอสตัวนี้ไม่ได้ใจดีเท่ากับแมชเวนมัน drop อุปกรณ์ระดับ Holy มาแค่ สอง ชิ้น และ Ethereal ห้า ชิ้น แต่ก็ไม่มีใครสนเรื่องอุปกรณ์ เพราะรู้ว่าเกมมันทำงานยังไง แต่ละปาร์ตี้นั้นได้อุปกรณ์ระดับ Holy ไปคนละชิ้น นอกจากนี้แล้วหนังสือ skill และ เอส พี เองก็ drop ลงมาด้วย ฉางเย่เลยเก็บของพวกมันขึ้นมาพร้อมกับสัญญาว่าให้ Snow Seeker เป็นคนโยนระเบิด เพราะฉางเย่นั้นตกลงกันแล้วว่าจะให้พวกเธอเคลียร์ quest เมื่อทำ quest เสร็จ ทุกคนก็กลับไปที่เมืองหลักตัวเอง ในตอนที่เดินทางกลับ พวกเขาได้ทำการแบ่งของกัน อุปกรณ์ระดับ Holy ชิ้นเดียวนั้นเป็นรองเท้าหนัง แฮปช็อตเป็นผู้โชคดี เขาได้อุปกรณ์นั้นไป โดยทอยได้คะแนนสูงสุด ส่วนหนังสือ skill นั้นก็เป็น Ten Dust ที่ได้ไป หนังสือ skill นี้มีชื่อว่า Radiance of the Brave เมื่อโดนโจมตี มีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่จะฟื้นฟูเลือดตัวเองเป็น สาม เท่าของ damage ที่ได้รับ โอ้ skill นี้ดูเหมือนจะมีประสิทธิภาพสุดๆ แต่อัตราการทำงานของ skill เองก็น้อยไปหน่อย มันจะฟื้นฟูเลือดขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ของ damage ที่ได้รับทั้งหมด ในอีกความหมายก็คือ ผู้เล่นจะมีภูมิต้านทาน damage สามเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมา ในขณะที่ผู้เล่นนั้นก็ยังโดนผลของ Destructive Smash เล่นงานได้อยู่ ในตอนที่ Crimson Rage ส่ง quest หลักแล้ว กูลัชนั้นก็ไม่ได้ให้ quest หลักอีก แต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่กอบบินโลภมากนั้นจะขาย Dark Source Stone ให้กับวิญญาณร้ายอีก เพราะแบบนั้นวิญญาณร้ายจึงเริ่มพัฒนา Darkness Fall ต่อได้ ตัดสินจากมุมมองนั้น การรุกรานของวิญญาณร้ายน่าจะเรียกว่าการรุกรานของกอบบิน ทำไมน่ะเหรอ ก็เพราะว่า Darkness Fall ดูเหมือนว่าจะสร้างขึ้นมาได้ก็เพราะว่าพวกกอบบินน่ะสิ Quest ที่เหลืออยู่ก็แค่ให้ผู้เล่นวิ่งไปรอบๆ ผู้เล่นต้องไปส่งข้อความจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งที่ห่างกันอยู่สักหน่อย ทุกอย่างก็ดูเหมือนง่าย มันถือเป็นการดำเนินเนื้อเรื่อง ไม่มีทางที่จะกันไม่ให้สร้าง Darkness Fall ได้เลย ดังนั้นทุกเผ่าพันธุ์จึงต้องร่วมมือกัน เพื่อที่จะสู้กับพวกวิญญาณร้าย ไม่งั้นแล้วทุกดินแดนต้องโดนความมืดกลืนกินแน่ๆ ตามที่ผู้จัดได้บอกเอาไว้ หลังจากนี้อีกหนึ่งเดือนในเกม Darkness Fall จะสร้างเสร็จ ในขณะที่แองกัสก็จะนำทัพเข้ามารุกรานอาณาเขตระดับสูงทั้งสี่ เมื่อพวกนั้นยึดอาณาเขตทั้งสี่ได้แล้ว พวกนั้นจะใช้อาณาเขตนั้นเป็นฐานเพื่อทำการบุกเข้าใส่อาณาเขตประตูทั้งแปด หลังจากที่ยึดอาณาเขตประตูได้แล้ว พวกนั้นก็จะผ่านไปยัง Ten Barren Seas และเข้าไปยังเมืองหลัก เริ่มฆ่าผู้เล่นทุกคน ในตอนที่อาณาเขตทั้งสี่กำลังจะโดนโจมตี บอกไม่ได้เลยว่าแองกัสจะมาบุกที่อาณาเขตไหน อาณาเขตไหนที่มันไปจะเป็นอาณาเขตที่ได้รับความเสียหายมากที่สุด กองทัพวิญญาณร้ายเหล่านี้ได้เปรียบเรื่องจำนวน แม้ว่าจะไม่มีแองกัสอยู่ด้วย ผู้เล่นสามารถป้องกันกองทัพพวกนั้นได้อย่างง่ายๆ โดยอาศัยสุสานที่อยู่ในอาณาเขตของตน แต่ถ้ามีบอสระดับ Celestial เข้ามาสู้ด้วย บอสจะสามารถฆ่าผู้เล่นได้อย่างง่ายๆ ด้วยการแค่ยกนิ้ว ซึ่งไม่มีโอกาสที่ผู้เล่นนั้นจะตอบโต้ได้เลย ในขณะเดียวกัน กองทัพของ เอ็น พี ซี เองก็ทำได้แค่ไปรวมตัวกันที่ประตูอาณาเขตเชื่อมต่อ ดังนั้นอาณาเขตทั้งสี่จึงต้องมีโชคชะตาที่จะต้องโดนถล่มอย่างแน่นอน